หน้าประตูสี่ตัวเลย
คอนเทนเนอร์เลยครับลูลู
หน้าประตูสี่ตัวเลย ทำไมสี่ตัววะ
ฮะ สี่ตัว
สี่ตัวสี่ตัว
เนี่ยเต้นวิ่งสี่ตัวเลยเนี่ย
เอ้ยอย่าวิ่งสี่ตัวอย่างนี้โอ้อย่าทำอย่างนี้ไม่เอา
เหรอ
ไม่เอาแล้วกลัวแล้ว กลัวกลัว เฮ้ย โอ้ยโดน
ตรงไหนแล้วครับ
โดนเชื่อม
หนักมาก
ก็แตกก็แตก
โดนครับโดนโดนโดน
ก็แตกก็แตกนี่นี่นี่อยู่หน้านี้
มันแอบอยู่มันแอบอยู่ ที่รถหายครับที่รถหาย
เต็มเพจดึงกลับนะ เนี่ยต้องต้องเฝ้าดีนะตีรถสวยสวย
ตายหนึ่งครับเชื่อมซ้ายตายหนึ่ง
ลูน่าสองเคเพสสอง ไปเยอะวะ ปลาปลาไอ้นี่ไปนะปลาแบบไปนะ
ซ้ายไปก็มีเนี่ยนี่ก็มี โอ้โห เฮ้ยพวกแกเดินสี่เว้ยออกโอ้โห
โอ้เรียบร้อยอือหือ
โดนไหมนั่นนะ
ได้ออกแล้วไปออกไปแล้วเกมนึงแต่เกมนี้แตกโอ้โห